นะพี่น้อง ก้อยเห็ดขม เห็ดขม เห็ดยูคา เห็ดยูคาหรือเห็ดขมนะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม เฮาก้อยใส่มะนาวนะครับ คล้ายๆยำ ใส่มะนาวข้าวคั่วน้ำปลาร้าสุกนะครับ คล้ายๆยำ สูตรเดียวกันเบิด
แม่ก็นึกว่ามันนั่น
มื้อนี้ขาดพริก พริกผง ขาดพริกผง เอาใส่พริก
บักนาวใส่
พริกสดเด้อ มะนาวใส่ เอาซื้อมาครับ ซื้อมาเราก็ล้างล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มลวก ลวกน้ำเดือดนะครับ แล้วก็จั่งมาซอยมาหั่นพอดีคำ
ใส่น้ำมะนาวนี่
ตอนนี้แล้วเขาเอาฟันไปน้ำกัน
มะนาวน่ะ
แล้วก็บอกคือเขาฟันไปน้ำกัน
มา
เอาน้ำใส่สั่น
คนก่อนบัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องแล้วแล้ว
บอลเปิดเอาอยู่ในตู้เย็นออกมาเราจะมากินน้ำนะ
แล้วแล้วก็ซั่วแล้วพี่น้องบัดเบิ่งเบิ่ง
มันจางมันหรือ
สีสันสีสัน
ใส่อะไร
โอ้
ขาดอะไร
ยเป็นตาแซ่บ มาพี่น้องชิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้
เป็นยังไง
ชิมดู อ่ะเก็บจ้ะ มันผสม ซิมนั่นละ
เว้ยแซ่บก็ว่าแซ่บตัวซิม
บ่มันบ่มีรสชาติที่บอกให้ซิมนี่มันมีรสชาติ
จะเป็นรสชาติเนาะ
บ่
เออ
เขาจิ้มจนเผ็ดแล้ว
ขมขมเปรี้ยวๆแซ่บๆแซ่บ
จางบ่ ผมเศร้าใส่ตอนหน่อยเนาะบักอีกตอนนึง
อืม
หอม
อื
เบิ่งพี่บ่าบ่กินหอม
ม
นี่แบบสมองมาจ่อยจะเสีย
ก้อยตับพี่น้อง
อืมปานเนี่ย
เอาแล้วบ่
เสียไป
ขมหวานเปรี้ยวหอม
พอแล้วบ่
นัวแซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บลงกัน อ๋อสูงกว่า มาน้องมา อืม อืม ครับ เห็ดผึ้งครับ ผึ้งขม เห็ดมันจะออกตามมัน อายุค่า ซื้อมา เอ่อ ร้อย ร้อยยี่สิบบาท นี่ก้อยครึ่ง ครึ่งหนึ่ง อืม ลองลองเบิ่งเด้อ แล้วมันสิบ่ขมแรงเนาะ เพราะมันเขาต้ม ต้มมามันจืดแล้วครับ ต้มมามันจืดแล้วปุ๊บ เราก็มา มาลวกอีกจักหน่อย อุ่นให้มันร้อนครับ สะดุ้งแซ่บ อืม กินเห็ดผึ้งขมแล้ว เวลาไปกินน้ำมันสิ มันสิขมแรงกว่าเก่า แต่แต่กินตอนนี้บ่ขมปานใด อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก้อยครับ คล้ายๆก้อย คล้ายๆคล้ายลาบครับ ใส่บักนาว นาวตัดขมนะครับ ลองดู สวัสดีครับ ข้ามเขืออยู่ <laughs> บาย